แล้ววันนี้มึงงัดปะตอนบ่ายอ่ะ
เออผมงัดปะผมไม่งัดผมไม่อยู่
พี่เกตมาพี่เกตมาท้าประลองมาพี่เกตมา
อะไรนะ
คันนี้แหละผมมีคันนี้แหละมาท้าชิง
เอาดีอาร์สามห้าเลยเหรอ ไม่รถอะไรวะเนี่ย
ใช่พี่
ไหนวะ
แรงจัดเลยรถรถของเองเหรอ
ไม่ใช่พี่ของผมยังทำไม่เสร็จเลย
รถของใครอีกอ่ะ
หึ
อันนี้ของพี่ต๊อด
อันนี้สามสี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อสามสี่เปลี่ยนเป็นคันนี้
ใช่
อะไรนะ
ทางตรงเหรอ
พี่มา ทางตรงพี่แสนไอซี
แบบไม่บูทเหรอ
บูทดิ
แบบบูทด้วย เอาคันไหนไปสู้วะ
พอดพอดพอด
เพราะมันมันได้แต่ไอ้นี่ดิยืนพื้นดิ
จริงๆเนี่ยไอ้คันนี้ก็ลั่นนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน อ่าไปมาโหอย่าเลยอายเขาเชื่อกู
เฮ้ย แรงนะเพราะว่าบูททีหลุดโลกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไหนพี่ไหนพี่ขอลองขับหน่อยดิ
ได้พี่ถ้าสมมติผมเปลี่ยนเป็นโมเดลรถเหมือนพี่ได้ไหมพี่แบบว่าเราแบบคู่หูกันนะพี่เกต ได้ไหมพี่เกตได้ไหม แบบผมเปลี่ยนเป็นโมเดลรถพี่อะแบบขับคู่กันอะ
ว่าไงนะไอ้ขออีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโมเดลรถพี่แล้วผมก็จะขี่คู่กันเลยแบบว่าพี่น้อง
โมเดลไหนอันนี้มึงแฟใครน่ะกูเห็นพูดมาสองวันแล้วน่ะ
โมเดลบีเอ็มพี่อะ ไม่เอาจริงๆก็ผมจะมาเอารถพี่เนี่ย
กูเห็นเมื่อวานเดี๋ยวจดนู่นจดนี่เดี๋ยวอะไรแฟใคร
เอา
เฟซแฟนะ
โจทย์ไงพี่เอาเอาพี่ดูอ่ะคนอื่นเลือกรถอย่างดีผมเลือก
ทำไมหรอมันมีคนไปเลือกโมเดลเหมือนเองเหรอ
ไม่มีแต่ผมมาเปลี่ยนเป็นคูรุมะคือรถผมกาก
อ๋อ
คือผมมาหาไม่ได้
ไหนคุรุมะอยู่ไหน
คูรุมะอยู่พาว ขับไหมพี่ลองขับไหมจีจัดเลย
เองเอาขนาดเปลี่ยนเป็นคุรุมะ
เอา บี เอ็ม สี่
เอ็มสี่เป็นแล้วมึงจะเปลี่ยนเป็นคันไหน
ต้องหาต้องดูก่อนพี่
รถมีเยอะแยะ ก็มึงก็ชอบคันไหนล่ะมึงชอบคันไหนมึงก็เอาคันนั้นนักสี่ห้าคันเลยก็ได้นี่
ผมหาลิงก์ไม่เจอไงผมไม่รู้ว่าจะตอนแรกผมอะ คูรุมะแล้วมันก็กากอะ
เออเอ้ยแต่แต่คันนี้คันนี้พี่เอาแทน อาร์ ห้าสิบได้ปะ
ได้เอา
เออมาไหนขึ้นเลย คันนี้รอว่ะ เอาแทน อาร์ ห้าสิบเดียวว่ะ โหไฟแสบตาจัด เออว่ะคันนี้น่าจะไอ้ภูมิน่าจะชอบ เฮีย ดับเบิลคาร์ก็ได้
มันบูทดีเอ้ยมันมันเนินดีอยู่นะ
อันนี้ อาร์ สามห้า แต่เสียงเสียงมันแบบเก้าศูนย์เนาะ
มัน เสียงมันผิดเสียงไปหน่อย เนี่ยที่เลือกมาห้าคันอะของ เอ็ม ดี อะมีคันน่าดีสุดอยู่คันเดียว
ใช่เหรอไอ้คันนั้นก็ดีไม่อยากคันเล็กๆอ่ะ ไอ
เออคันเล็กๆนั้นก็ดีอยู่
อาร์เอ็กอ่ะ โหแต่ไม่คลาสสี่ร้อยเลยโหด มันเบรก
สุดท้ายแล้วรถมันก็ปรับวิ่งเท่ากันพี่ขอเอาแค่มันลงมันคันไหนที่มันดีกว่าแต่มันก็
มันเบรกมือติดร้อยยาก
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเท่ากันอยู่ดีอ่ะมันต้องหาโมเดลที่ชอบอ่ะพี่
โมเดลที่ชอบและโมเดลที่เหมือนได้ปะ
ใช่ เหมือนก็ได้ดิ แต่ผมเบิกอันนี้ให้ดูรถสี่ บี เอ็ม ตัวร้ายแป๊บนึงไปพาพี่ไปพาซ้ายซ้าย พี่ลองขับพี่ลองขับ นี่ตัวล้าน เอ็ม ดี พี่ลองไปขับดู
อะไรรถฟรี มึงไม่เอารถฟรีแบบอื่นล่ะ มีตั้งเยอะแยะ
ผมหาโมเดลไม่ได้อ่ะ มันไม่ค่อยเจออะ
ผมว่ามีตั้งเยอะตั้งแยะรถฟรีอ่ะ โมเดลยาก เฮ้ยก็โหดอยู่นะ ถ้านั่งฟรีอ่ะ โหด แต่มันเลี้ยวฝืนๆหน่อยนึง
ลองไต่ดูพี่ลองไปไต่ดูลองไปไต่ดูรถคันนี้มันมีผีมันมีผี
ทำไมวะ
ลองไปไต่ดู
โอ้ยเฮียไต่ไม่ได้เลย ว่ารถตัวเกมอะ รถตัวเกมนะแล้วก็ ใส่เสียงอะก็หล่อแล้วจริงๆนะ
เงินงานร้านงานร้านงานร้าน
รถตัวเกมใส่เสียงนี่หล่อจัดละ โอ้โห ใส่ไม่ได้เลย แต่ขับดีอยู่แต่เลี้ยวฝืนไม่หน่อย รถบวกเด็ก
พี่เกตพี่เกตลากเข้าหัวไปพี่เกต
เนี่ยไปดิเดี๋ยวไปเล่นกัน ดีแล้วสิถือว่าดี ไอ้ มันไอ้นี่เว้ยมันไต่ไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ผม
เออ
แต่เนี่ยไอ้ที่มันทรงเหมือนพอร์ตอะที่ มันเป็นเหมือนรถ
ไทคาไอ้รถไอ้ไทยเหมือนไทคานะนะไอ้เหมือนอูรุตอะนะอูรุตเหรอ
ใหญ่ๆอะ ไอ้สีส้มๆอะ ใช่เหมือนอูรุตอะใช่แต่ไม่ใช่อูรุตอะพี่
เหรอ
ผมมีเจอแค่คันนั้นอะผมไม่รู้ว่าคันไหน
มึงไม่เอาเฟือต่านล่ะเผื่อโหดนะ
สุลต่าน
เฟือต่านนั่งสี่อ่ะแต่เป็นประมูลอ่ะ
เออ ว่าจะเอาผาด
เอาผ่านมันนั่งโอ้เอาผ่านดีเหรอ คันมันใหญ่จัดเลยนะ
ไม่รู้
แต่คันนี้ก็จี๊ดเหมือนกันนะนั่งสี่ขับโหดขนาดนี้ก็จี๊ดนะแต่มันเลี้ยวแข็งว่ะ เลี้ยวแข็งบวกกับไต่ไม่ได้
เออ รถมันลอยด้วยพี่แบบ ไม่ไม่รู้
แต่มันพลิกไม่ได้นะพี่ถ้าแบบไปบนเขาอะถ้าล้ม
เออ แต่คันนี้ก็เท่อยู่นะไอ จี ที อาร์ เนี่ย ไหนลองลองแข่งกันได้มา
หนึ่งสองสาม
โอ้โหแต่มันลอยไว้มันต้น โอ้ เริ่มมาแล้วเด็กโบส หนึ่งสามสองเก้าสามร้อย คันคันนั้นเบรกบดดิ้นจัดเลยแต่คันนี้มันลอยว่ะหลุยเนาะ
ไอพี่มันลอยลอย
เออมันลอย
สเก็ตได้ไปเปล่าลากเข้าหัว
ไปดิเดี๋ยวไปกันไปเดี๋ยวไป
จะถึงแล้วผมจะเจอแล้ว
โอเคนับเลยเดี๋ยวไปล่าข้าวหัวดีกว่าพี่เจอแลนด์พี่เลยนะหนึ่ง
ปะปะปะ ได้ แต่มันคัดอย่างง่าย ถ้ารถตัวเกมมันมันมันขับดีหมดทุกคันหรอกกูว่านะ เสียงพี่คิโกะขาวมากเสียงพี่เกตแก่โอ้โห เฮ้ยมีใครขับ บี เอ็ม พี่อยู่ปะ
ครับ อาห้าสิบอยู่
อ๋อ
เจอกันพี่เกพี่เดี๋ยวไปไล่ข้างหัว
โอเค ไอ้พาพี่ไอ้พาวหน่อยพาพี่พาวหน่อย
ไปไปไปไอเวอร์ขับดิเวอร์ เวอร์เจอเจอเจอสอนอเวอร์ขับมาเจอสอนอ
เอาดีไอ้หลุยขับคันนี้เลยป่ะน่ะรถสี่เลยป่ะน่ะ
เปลี่ยนจะเปลี่ยนพี่คันนี้ไม่ไหวอะพี่
หลุยขับรถสี่แล้วก็นั่งกันไปสี่กระบอกอีกป่ะน่ะโอ้โห
ไอผม
นี่
ลั่นจัด
ทำมานะตอนที่โจรอะ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่ พี่ดักพี่ดักพี่ดักหน้าแลนดำอยู่
มันอยู่อะ
ชนเลย
เว้ย
เจอกันพี่เกเจอกันพี่
ชนชน
เจอไอ้แลน
ทำไมไม่มีที่พาวกูเก็บเหรอ ใช่เหรอกูเก็บเหรอวะ